สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญญธรสอนภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาริสาประจบ พวกเราทีม KBFG 05 โรงเรียนศรีบุณยานนท์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาน้องเกลและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
เรามาดูโจทย์ที่เราได้รับกันนะคะ โจทย์ที่ 1 น้องเกลไม่ชอบฝนตก ถ้ามีฝนตกติดกันมากกว่า 2 วันจะไม่ไปเด็ดขาด ไม่ชอบอากาศชื้นๆ มีความเฉลี่ยเกิน 70% จะไม่ไปที่นั่นเพราะว่ามักจะไม่สบาย 3. ไม่ชอบออกกำลังกาย มีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้ 4. ทานอาหารคลีน กาแฟ ไอศครีม และผลไม้ ไม่กินน้ำอัดลม 5. อยากใส่เสื้อกันหนาวตอนเช้ามืด ชอบแต่งตัวสบายๆระหว่างวัน 6. อยากไปท่องเที่ยวเป็นระยะเวลา 30 วัน มีเงิน 7,000 บาท เรามาดูกันว่าเราจะจัดการกับโจทย์ปัญหานี้ยังไงกันนะคะ
จากโจทย์ที่เราได้รับและข้อมูลที่เรามีนะคะ เราจึงได้เริ่มใช้กระบวนการทางวิทยาการข้อมูลมาช่วยในการแก้ปัญหา เราตั้งคำถามดังนี้นะคะว่าจังหวัดใดบ้างที่มีความชื้นเฉลี่ยในแต่ละวันไม่เกิน 70% มีจังหวัดใดบ้างที่ค่า PM 2.5 อยู่ในระดับที่ดีต่อสุขภาพ พอน้องแกเป็นภูมิแพ้ และหาต่อว่าจังหวัดใดบ้างที่ไม่มีฝนตกติดต่อกันเกิน 2 วันค่ะ
จากนั้นก็เริ่มขั้นตอนการสำรวจข้อมูล ทำความสะอาดข้อมูล และทำการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ
หาความชื้นเฉลี่ยของจังหวัดต่างๆนะคะ เราจะใช้Grafana ในการพิจารณาข้อมูลความชื้นเฉลี่ย โดยพิจารณาในทุกจังหวัด ปรากฏจังหวัดที่มีความชื้นในอากาศไม่เกิน 70% คือ จังหวัดลพบุรี หนองบัวลำพู นนทบุรี เพชรบูรณ์ พระนครศรีอยุธยา และสมุทรปราการค่ะ ทั้งหมดมีช่วงเวลาซึ่งมีความชื้นไม่เกินประมาณ 70% ซึ่งเหมาะสมกับน้องเกล เราพบในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงเดือนมกราคม 2565 ค่ะ
ต่อมาเรามาหาว่าใน 6 จังหวัดนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์มีค่า PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สุดค่ะ นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเดือนธันวาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ รูปชัดเจนมากค่ะ ไม่มีเมฆที่ก่อฝนเลย น้องเกลน่าจะชื่นชอบ และเมื่อดูจากข้อมูลที่เรามี ไม่มีวันที่ฝนตกติดต่อกันเกิน 2 วันค่ะ เราจึงเลือกใช้จังหวัดนี้ค่ะ
นี่คือหน้าตาของ dashboard ที่สร้างจาก Grafana ของเรานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า dashboard ของเราตรงตามความต้องการของน้องเกล กราฟแรกที่เราสนใจคือปริมาณความชื้น เราเลือกใช้ Time Series ช่วงเวลาที่น้องเกลไปเที่ยวคือวันที่ 1 ถึง 30 ธันวาคมค่ะ อุณหภูมิในตอนเช้าก็จะต่ำกว่าในตอนกลางวันทำให้ใส่เสื้อกันหนาวได้ และเราเลือกดูปริมาณน้ำฝนของ 3 อำเภอ ที่น้องเกลจะเลือกไปเที่ยวได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอเขาค้อ และอำเภอหล่มสัก เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าไม่มีวันที่ฝนตกติดต่อกันเกิน 2 วันมากวนใจน้องเกลเลย
Mood board ที่เราได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราออกแบบจาก character และงานอดิเรกของน้องเกลคือการถ่ายภาพค่ะ น้องเกลขับรถยนต์ส่วนตัวจากจังหวัดนนทบุรีไปจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยเลือกสถานที่ยอดฮิตในจังหวัดเพชรบูรณ์มา 3 อำเภอค่ะ คือ 1 อำเภอหล่มสัก 2 อำเภอเมือง 3 อำเภอเขาค้อ ช่วงเช้าชอบใส่เสื้อกันหนาวที่เราได้เห็นในแดชบอร์ดแล้วว่าตอนเช้ามืดอากาศจะเย็นมาก ส่วนตอนกลางวันอากาศจะดีมาก พอให้แต่งตัวด้วยชุดสบายๆค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการเดินทางของน้องเกลผ่านการวิเคราะห์ด้วยกระบวนการทางวิทยาการข้อมูล พวกเราโรงเรียนศรีบุณยานนท์ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ